สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคาโซนวันนี้เราจะพาไปทำความรู้จักกับกระบะพันดุที่หลายคนรอคอยอย่าง Ford Ranger MS-RT สองพันยี่สิบห้า รุ่นใหม่ล่าสุดที่มาพร้อมการปรับโฉมครั้งสำคัญ ทั้งในเรื่องดีไซน์ภายนอกสมรรถนะการขับขี่รวมไปถึงรายละเอียดด้านราคาและอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันที่หลายคนอยากรู้กันครับ เริ่มต้นกันที่การออกแบบภายนอก Ranger MS-RT สองพันยี่สิบห้า ยังคงเอกลักษณ์ความเป็นสปอร์ตระดับพรีเมียมที่ต่อยอดจาก ดี เอ็น เอ ของ Ford Performance แต่ครั้งนี้ถูกปรับให้ดุดันมากขึ้น ไฟหน้าเลดทรงทันสมัยแบบแมทริกที่ให้ความสว่างคมชัดพร้อมดีไซน์กระจังหน้าขนาดใหญ่ลายรังผึ้งสีดำเงา เติมเต็มความรู้สึกสปอร์ตและแข็งแรง ด้านล่างมาพร้อมกันชนหน้าทรงใหม่ที่มีเส้นสายคมชัดและช่องดักอากาศดีไซน์สปอร์ต ที่สำคัญคือการติดตั้งสเกตและ diffuser ที่ออกแบบโดย MSRT ทำให้รถดูเตี้ยลงสปอร์ตขึ้นและแตกต่างจาก Ranger รุ่นมาตรฐานอย่างชัดเจน ด้านข้างของตัวรถมาพร้อมโป่งล้อที่ขยายกว้างขึ้น ตัดกับล้ออัลลอยขนาด ยี่สิบเอ็ด นิ้วลายพิเศษเฉพาะรุ่น MSRT ยางที่ใช้เป็นเกรดสมรรถนะสูงช่วยเพิ่มการยึดเกาะถนนและความมั่นใจในทุกสภาพเส้นทาง นอกจากนี้ยังมีการตกแต่งด้วยคิ้วสีดำและสติกเกอร์ MSRT ที่บ่งบอกถึงความพิเศษของรุ่นนี้โดยเฉพาะ เส้นสายบนตัวถังถูกออกแบบให้ไหลลื่น รับกับหลังคาที่ลาดลงเล็กน้อยในสไตล์สปอร์ตกระบะยุโรป ทำให้ภาพรวมของ Ranger MSRT สองพันยี่สิบห้า ดูลงตัวทั้งความบึกบึนและความหรูหราในเวลาเดียวกัน ด้านท้ายก็ไม่แพ้กันครับไฟท้ายเลดทรง C-clamp ดีไซน์ใหม่พร้อมสปอยเลอร์และกันชนท้ายที่เสริมด้วย diffuser สปอร์ตท่อไอเสียคู่จริงที่ออกแบบให้กลมกลืนกับกันชน เพิ่มความดุดันและบ่งบอกถึงสมรรถนะที่ซ่อนอยู่ใต้ฝากระโปรง นอกจากนี้ยังมีโลโก้ MSRT ที่เป็นเอกลักษณ์ติดอยู่บริเวณประตูท้าย ทำให้ทุกสายตาที่มองมาก็รู้ทันทีว่านี่ไม่ใช่ Ranger ธรรมดา มาดูกันที่สมรรถนะการขับขี่ Ranger MSRT สองพันยี่สิบห้า ใช้ขุมพลังดีเซล วี หก Turbocharged สามจุดศูนย์ ลิตร ให้กำลังสูงสุดประมาณ สองร้อยสี่สิบ แรงม้าแรงบิดมหาศาลกว่า หกร้อย นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีดที่ให้การเปลี่ยนเกียร์ราบรื่นและฉับไว พร้อมระบบขับเคลื่อน สี่ ล้ออัจฉริยะที่สามารถเลือกโหมดการขับขี่ได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นโหมดทางเรียบสปอร์ตหรือโหมดออฟโรดสำหรับการลุยเส้นทางท้าทาย ในด้านสมรรถนะ Ranger MSRT สองพันยี่สิบห้า สามารถทำความเร็วสูงสุดได้ประมาณ สองร้อยสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งถือว่าน่าประทับใจสำหรับกระบะสปอร์ตตัวใหญ่เช่นนี้ อัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงทำได้ในเวลาประมาณ เจ็ดจุดห้า วินาที ซึ่งจัดว่าเร็วแรงและตอบสนองทันใจเหมาะกับคนที่ชอบความเร้าใจในการขับขี่ ส่วนอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันแม้จะใช้เครื่องยนต์สมรรถนะสูง แต่ Ford ก็ปรับจูนให้มีความสมดุลโดยตัวเลขเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ดถึงสิบสอง กิโลเมตรต่อลิตรสำหรับการขับขี่บนทางเรียบปกติ ถือว่าใช้ได้เลยสำหรับกระบะสปอร์ตที่เน้นทั้งความแรงและความหรูหราแบบนี้ นอกจากนี้ยังมีการปรับปรุงช่วงล่างใหม่ที่ถูกพัฒนาโดยทีม เอ็ม เอส อาร์ ที ให้แน่นหนึบและเกาะถนนมากขึ้นขณะเดียวกันยังคงความนุ่มนวลพอเหมาะในการขับใช้งานในชีวิตประจำวัน ระบบเบรกก็ถูกอัปเกรดเป็นดิสเบรก สี่ ล้อขนาดใหญ่พร้อมคาลิเปอร์ที่แข็งแรงทำให้การหยุดรถมั่นใจและปลอดภัยยิ่งขึ้น เรื่องราคาที่หลายคนอยากรู้ Ford Ranger MSRT สองพันยี่สิบห้า เปิดตัวในตลาดยุโรปและอังกฤษก่อน โดยมีราคาคาดการณ์อยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดหก ถึง หนึ่งจุดแปด ล้านบาทไทยเมื่อรวมภาษีนำเข้าหากมีการนำเข้ามาจำหน่ายในบ้านเราอย่างเป็นทางการ ราคาก็น่าจะอยู่ในระดับใกล้เคียงหรืออาจสูงกว่านี้เล็กน้อย แต่สำหรับคนที่ชื่นชอบความแตกต่าง ความสปอร์ตและเอกลักษณ์แบบไม่ซ้ำใครต้องบอกเลยว่าราคานี้ถือว่าสมเหตุสมผลกับสิ่งที่ได้ สรุปแล้ว Ford Ranger MSRT สองพันยี่สิบห้า คือกระบะที่ผสมผสานทั้งความดุดัน สปอร์ตหรูหราและสมรรถนะระดับสูงไว้อย่างลงตัว ดีไซน์ภายนอกใหม่ทำให้แตกต่างจาก Ranger รุ่นทั่วไปอย่างชัดเจนเครื่องยนต์แรงตอบโจทย์คนที่ชอบความเร็วและพลัง อัตราสิ้นเปลืองก็ถือว่าคุ้มค่าในระดับรถสมรรถนะสูง และราคาก็อยู่ในเกณฑ์ที่สมกับความพิเศษ นี่แหละครับคือรีวิวเต็มๆของ Ford Ranger MSRT สองพันยี่สิบห้า จากช่องคาโซน หากใครที่กำลังมองหากระบะสปอร์ตที่แตกต่างและไม่เหมือนใคร รุ่นนี้น่าจะเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรพลาดเลยครับ